ค่ะช่วงนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาเบิงเรื่องของค่าไฟแพงกันแน่ค่ะคุณผู้ชมคะโดยทางสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินได้รับการร้องเรียนจากผู้เช่าคอนโดแห่งหนึ่งที่ต้องจ่ายค่าไฟสูงผิดปกติซึ่งตรวจสอบแล้วพบความผิดพลาดแต่บ่ยังได้รับการแก้ไขซึ่งทางผู้ตรวจการแผ่นดินได้มีการดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงและก็นำไปสู่การแก้ไขปัญหาเฮ็ดให้ผู้ที่ร้องเรียนได้รับความพึงพอใจสิเป็นแนวใดติดตามได้จากคลิปนี้ค่ะ
วันนี้คุณต้องจ่ายค่าไฟแทนห้องข้างๆมาหลายปี คุณจะทำอย่างไร นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง เขตดินแดง กรุงเทพมหานคร ผู้ร้องเรียนเป็นเจ้าของห้องจุดเลขที่ 889/313 อาศัยอยู่เพียงคนเดียว ใช้ไฟฟ้าในระดับปกติ เปิดพัดลม เครื่องปรับอากาศ โทรทัศน์ เครื่องซักผ้า และอุปกรณ์ทั่วไป แต่ค่าไฟที่ต้องจ่ายกลับสูงเกินจริง เฉลี่ยเดือนละ 1,500 ถึง 3,000 บาท เวลาผ่านไปเมื่อเจ้าของห้องย้ายออกและปล่อยเช่า ผู้เช่ารายใหม่ พักอยู่เพียงไม่กี่วันต่อเดือน แต่กลับได้รับบิลค่าไฟสูงถึงเกือบ 1,500 บาท ทั้งที่ใช้งานไฟฟ้าไม่มาก เรื่องนี้ยิ่งชัดเจนว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้น เมื่อแจ้งให้นิติบุคคลอาคารชุด และการไฟฟ้านครหลวงเข้ามาตรวจสอบ
ผลการตรวจสอบกลับพบความจริงที่ไม่มีใครคาดคิด
มิเตอร์ไฟฟ้าของห้อง 889/310 ถูกติดตั้งสลับกับห้อง 889/313 ตั้งแต่โครงการก่อสร้างเสร็จ นั่นหมายความว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมา เจ้าของห้อง 889/313 จ่ายค่าไฟแทนห้องข้างๆโดยไม่รู้ตัว ขณะที่ผู้พักอาศัยในห้อง 889/310 จ่ายเพียงเดือนละ 200 ถึง 300 บาท
แม้ความผิดพลาดจะถูกค้นพบ แต่การแก้ไขและการคืนเงินกลับล่าช้า
ทำให้ผู้ร้องเรียนต้องหันมาพึ่งสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน เพื่อเรียกร้องสิทธิและขอความเป็นธรรม หลังจากได้รับเรื่องร้องเรียนสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินได้รีบดำเนินการอย่างจริงจัง มีหนังสือด่วนที่สุดส่งถึงการไฟฟ้านครหลวง เพื่อให้เร่งชี้แจงข้อเท็จจริง และแก้ไขปัญหาโดยเร็ว ต่อมาผู้ร้องได้รับเงินค่าไฟฟ้าที่จ่ายเกินมาตลอดเวลากว่า 3 ปีคืนกลับมาจำนวนทั้งสิ้น 14,915 บาท 89 สตางค์พร้อมกับการปรับปรุงการติดตั้งมิเตอร์ให้ถูกต้องตรงตามความเป็นจริง ผู้ร้องยืนยันว่าพึงพอใจในผลการแก้ไข และขอขอบคุณสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินที่ได้ช่วยเหลือประชาชน เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่า เมื่อประชาชนพบความไม่เป็นธรรม สามารถร้องเรียนมายังสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินได้ เพราะที่นี่คือที่พึ่งที่จะช่วยติดตาม ตรวจสอบและแก้ไข เพื่อให้สิทธิและความยุติธรรม กลับคืนสู่ประชาชนอย่างแท้จริง
ผู้ตรวจการแผ่นดิน เพื่อความเป็นธรรมของแผ่นดิน